หัวใจจะวาย อ้าว ฟังนะคะ คือ แม่มีความคิดเห็นว่า เอ่อ ในเมื่อ คุณแนทกับคุณออยเนี่ยเขาเปิดแล้วใช่ไหม ก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโทรศัพท์ตก ในเมื่อคุณแนทกับคุณออยเนี่ย เขาเปิดแล้ว ทุกคนโอเค ทุกคน รอลุ้นมาตั้งนาน ทุกคนดีใจกับเราไปด้วย เพราะฉะนั้น ทุกคนดีใจไปด้วยใช่ไหมคะ ที่คุณแนทกับคุณออยได้เปิดกันเนี่ย ดีใจใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นด้วย ทุกคน หลังจากแม่ใหม่บอกไปทุกคนก็ ดีใจและยินดีกับเราเสมอ ไอ้ด้านบวกอ่ะจะส่วนมาก ด้านลบมีแค่คนเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อ เอ่อ แค่เสี้ยวเดียวอ่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะ นอกนั้นดีใจทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วแม่ใหม่ก็เห็นว่ามันเป็นเวลาที่ ที่ใช่ ในเมื่อคนเราชีวิตมาถึงตรงนี้ก็เป็นเวลาที่ใช่และเป็นเวลาที่เหมาะสม ทีแรก งานวันที่ ยี่สิบห้า เป็นของนาวา ติดลมรังสิต เราก็เลยย้ายมาเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อวันที่ ยี่สิบห้า เราจะจัดงานแต่งให้แดดกับออยค่ะ อ่า เราจะจัดงานแต่งให้แนทกับออยค่ะ รู้สึกว่ายังไง คอมเมนต์มา แม่ใหม่คิดว่า แม่ใหม่จะจัดงานแต่งให้แนทกับออย ที่บ้านโป่งนี่แหละค่ะ จริงใบ แล้วก็ อืม พูดน้ำตาจะไหล เพราะเราเรามีความรู้สึกว่าลูกเราน่าจะดีใจ เนาะลูกเราน่าจะดีใจแน่ อืม จริง อันนี้คือของจริงค่ะ เราจะไม่ถามว่าแม่ทำไมประกาศเฉยๆไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีข่าวดีอะไรเลย ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็แค่ประกาศ เราเลยคิดว่า เราจัดงานแต่งให้ลูกเราเลย มันจะหมดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร จัดไปเลย นะคะ แล้วก็ <laughs> อืม เพราะว่าเราประกาศแล้วไง แต่อย่างของนุ่นกับของนุเนี่ย เขายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกประมาณ หกเจ็ด เดือนค่ะ หลังจาก หกเจ็ด เดือนนี้ไปจะเป็นคิวของนุ่นกับนุแน่นอน ทีนี้เราก็มองว่าการที่จะไปรอคือแต่งพร้อมกันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร เขาเป็นเขายังไม่รู้ว่าเขาจะจัดที่โคราชหรือว่ายังไงนะคะ ทีนี้แนทกับออยเนี่ยสามารถจัดที่บ้านโป่งได้ ดีใจนะคุณน้ำอืม จริงเราก็เลยมองว่าเออในเมื่อเราประกาศมาอย่างนี้แล้วอ่ะก็ทำให้มันถูกต้องไปเลยดีกว่า อืมทำให้มันแบบ ให้มันใช่ให้มันถูกต้องนะคะเราก็เลยคิดว่าอ่ะมันจะหมดสักเท่าไหร่ก็หมดไปทำให้ลูกเรา ลูกเราก็แนทก็อายุเยอะแล้วค่ะนะโอเคไหมใบ <laughs> อันนี้คือความสัตย์จริง นะจ๊ะแม่ใหม่ก็เลยโทรไปหาคุณโยว่าคุณโยเพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่แต่งวันนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ทำตอนเนี้ย เราจะมีงานอีกห้าเดือนเนี่ยเต็มๆนะคะห้าเดือนเต็มๆของเราด้วยของพ่อสอนรักด้วยมันก็จะไม่มีเวลาเรานอนคิดนะมันจะไม่มีเวลาพอไม่มีเวลาปุ๊บถ้าไปแต่งตอนนั้นมันจะซ้ำกับนุ่น จะซ้ำกับคู่นู้นนุ่นแหละพอไปซ้ำกันเนี่ยทีนี้งานมันจะไม่ค่อยลงตัว จะไม่ค่อยลงตัวเพราะว่านุ่นน่ะไม่รู้ว่าจะแต่งที่โคราชหรือที่ไหนแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาก็อยู่โคราชด้วยแต่อย่างพ่อแม่ออยเนี่ยเราเรายังไม่ได้คุยนะคะแต่ว่าแม่ใหม่ ก็คิดเลยอ่ะ พี่ต้องเช็ครถใช่ค่ะวันที่ยี่สิบห้าเดือนเนี้ยค่ะ ยี่สิบห้ามกราเนี่ยแม่ใหม่จะจัดที่เดอะไวท์รีสอร์ทใครที่มาเมื่องานไว้ครูมาพักที่เดอะไวท์บ้างเปล่า คือเราก็คิดเอาไว้ว่า ว่าเราจะจัดที่เดอะไวท์นะคะแต่ทีนี้เราก็จะต้องไปทาบทามสถานที่ไปทาบทามนู่นนี่นั่นอีกหลายๆอย่าง แล้วเราจะจัดงานกันแบบวันเดียวเพราะว่าเราไม่มีเวลาทำอะไรได้มากเลยงานเยอะจริงๆอืม เป็นข้าวดีมากเลย <laughs> ชื่นใจอ่ะโอ้นี่ท่านแนทมันได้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 บอกนะว่ามันร้องไห้กันแน่เลย <laughs> แต่เนี้ยน่าจะรู้แล้วล่ะค่ะน่าจะรู้แหละคนน่าจะตัดไปลงแล้ว แม่คงไม่มีเวลามานั่งไลฟ์อะค่ะเดี๋ยวดูว่าจะให้ใครไลฟ์นะคะขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดี <coughs> ในเมื่อ เวลามันมาถึงมันก็นะ เราก็จัดให้เขาไปเลยมันจะหมดเท่าไหร่ก็ว่ากัน นะคะ ก็คือ โอเคนะคะ มันไม่เร็วไปนะ เพราะว่าไหนๆก็ประกาศแล้วบางคนก็จะประกาศแล้วทำไมอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยประกาศแล้วไงอ่ะนี่แหละค่ะเรากลัวคำนี้เราก็เลยทำให้เห็นจริงๆไปเลย อืม มาก่อนจริงๆเออ สาธุขอให้มาก่อนจริงๆ อืม มาแรงแฟนทาง <laughs> แต่งกันแน่แต่ต้องเป็นปีหน้าสรุปแล้วนะแต่งก่อน อืมนะคะ